สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับนักลงทุนนะคะ เข้าสู่รายการ Investor Club คลับของคนรักการลงทุนค่ะ โดยพบกับเราสองคนอีกแล้วค่ะ พิธีกรค่ะ ฟ้าค่ะ
แอนค่ะ คลับนี้นะคะจะพานักลงทุนทุกท่านมาพบกับข้อมูลดีๆ และมีประโยชน์ในการลงทุนค่ะ
ค่ะ
ซึ่งข้อมูลดีๆที่ว่าเนี่ยจะได้มาจากไหนไม่ได้เลยนะคะ นอกจากนักลงทุนตัวจริงค่ะ
อ๋อ
ที่จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาแชร์ความรู้ที่ได้มาจากการลงทุนจริง ๆ ให้กับเรา
ค่ะ แล้วก็ต้องบอกท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ ว่าข้อมูลที่นักลงทุนแต่ละท่านได้นำมาแชร์ในรายการของเรา เป็นข้อมูลที่นักลงทุนแต่ละท่านได้ปรับใช้เข้ากับสไตล์ของตัวเองแล้วนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมรับชมอย่างมีวิจารณญาณค่ะ
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันในเรื่องของอะไรรู้ไหม อือหือ
แต่ดิฉันเป็นพิธีกรที่ไม่รู้อะไรเลยค่ะ
อย่าอย่างนั้นค่ะ
เรื่องอะไรคะแอน
วันนี้ค่ะ เราจะมาคุยกันในเรื่องของปัจจัยในการวิเคราะห์หุ้นค่ะ
ค่ะ
เครื่องมือหลักๆเลยนะคะ
ค่ะ พอทราบ
เครื่องมือหลักๆ ที่นักลงทุนทุกท่านใช้นี่คืออะไรรู้ไหม
มีค่ะ มีพื้นฐานแน่ๆใช่ไหมคะ
แล้วอะไรอีกใช่ค่ะ แล้วอะไรอีกคะ
ไม่ทราบแล้วค่ะ
โอ้โห
เตรียมสคริปต์มาแค่นี้นะคะ
โอ้ยไม่ใช่ มีเครื่องมือเทคนิคอีกค่ะ
อ๋อ ใช่
แต่หารู้ไหมค่ะ นอกจากสองอย่างนี้แล้วเนี่ย ยังมีปัจจัยอันอื่น ๆอีกค่ะ
นั่นคือพอร์ตของเซียนนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมไปดูพอร์ตของเซียนแล้วก็ลงทุนตามค่ะ
เหรอคะ ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ
อ๋อไม่ใช่อีกแล้วนะคะ
ตีตายเลยค่ะ ปัจจัยอื่น ๆ ค่ะ ที่ใช้ในการวิเคราะห์หุ้น วันนี้เราจะมาดูมุมมองต่างๆ
ค่ะ อืม
ดูวิธีการใช้ต่างๆ ว่านักลงทุนท่านเนี้ยเขาใช้ยังไงมุมมองมองยังไงกัน
ค่ะ เอ้ย นอกจาก เดี๋ยวนะคะ นอกจากเอ่อปัจจัยหลักแล้วยังมีปัจจัยอื่นๆอีกเหรอคะ
อืม ก็ใช่สิคะ
เอ้ยอยากรู้แล้วค่ะ
อยากรู้วันนี้เชื่อแน่ว่าแฟนคลับเว็บไซต์ stock tomorrow ต้องคุ้นเคยกับ username นี้แน่นอน คุณซิดลอดแพ็ควันนี้จะมาให้คำแนะนำในการใช้ปัจจัยในต่างๆ ในการวิเคราะห์หุ้นกับเราค่ะ
ค่ะ
งั้นเชิญพบกับคุณซิดลอดแพทเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วนะคะ ฉายาเขาเปรี้ยวมากน้องแอน
เปรี้ยวมากค่ะฟ้า
อ่า ชื่อซิดลอดแพ็ค
ซิดลอด
ภาษาอะไรรู้ไหม
ภาษาอะไรอะคะซิดลอด Star Wars ใช่ไหม
เอ้ย
ด้านมืด
ไม่
Star Wars
เดี๋ยวให้เจ้าตัวเฉลยกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ ค่ะ
ครับ ชื่อเล่นชื่อแพ็คนะครับ
ค่ะ
ครับใช่อยู่ในอยู่ในเว็บ
แพ็ค ค่ะ
stock tomorrow ใช้นามปากกาว่า Sith Lord Pack อะครับ ใช้ username
อ่า แล้วทำไมต้องซิดลอดแพ็คอะครับ
อืม
คือใช้ชื่อนี้มานานแล้วครับตั้งแต่
ค่ะ
อืม
สมัยอยู่มต้น ก็ใช้ชื่อนี้โลดแล่นอยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ตมาตลอด
เออ
อืม
อืมอาจจะแบบชอบดูหนังเรื่อง
อืม
Star Wars เด็กๆอะครับ
อ๋อ
คือชอบมากเวลาแบบเห็นเขาฟันดาบกันอะไรอย่างเงี้ย
ซิดลอร์ดมาจาก Star Wars เหรอคะ
ใช่ใช่มาจาก Star Wars ครับคือ
มันใกล้กันยังไง
เราจะรู้จักเจไดถูกไหมเจไดนี่ก็เป็นอัศวินด้านมืด
อ่ะฮะ ค่ะ
เอ้ยอัศวินด้านสว่าง ส่วน Sith Lord
เออ
เออ
ก็เป็นอัศวินด้านมืดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบมาฟันดาบกันรู้สึกชอบอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
พี่แพ็กเป็นด้านมืด
แปลก ชอบด้านมืด
มา
พี่แพ็ค
ไม่คือด้านมืดอะมันใช้ดาบไอ้
ดีค่ะ
lightsaber สีแดงไงเราก็รู้สึกชอบสี
อ๋อ
เออ
แดงอะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ
อ๋อ
เลยใช้ชื่อซิดลอดแพ็กมาตลอด
เนี่ยเราก็เลยทำไมค์มาให้พี่แพ็คโดยเฉพาะนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
สีแดงเลย
ค่ะเป็นเกียรติจริงๆที่ได้เจอด้านมืดเหมือนเจอพวกเดียวกันยังไงไม่รู้นะคะ
อ๋อแล้วจริงๆไม่ได้ไม่ได้มืดขนาดนั้นครับ
จริง อ๋อ
เรามาเข้าสาระกันดีกว่า
สาระค่ะสาระค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ค่ะพี่แพ็คค่ะพี่แพ็คดูหน้าแบบอ่อนเยาว์
โอ้อ่าน
จริง
จริงไหมอ่อนเยาว์เลยนะคะพี่แพ็คพี่แพ็คพี่แพ็คช่วยบอกได้ไหมคะพี่แพ็คอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ยาวขนาดนั้นเลยครับ ตอนนี้ผมอายุยี่สิบสี่ปีครับ
ยี่สิบสี่ปีตอนนี้เป็นนักลงทุน
ยี่สิบสี่
ใช่ครับ
ว้าวพี่แพทเข้ามาเข้ามาสู่ตลาดนี้ตอนช่วง
ตอนช่วงตอนพี่เรียนอยู่มหาลัยอะครับประมาณปีสองปลายๆเกือบปีสาม
ค่ะ อืม
ใช่ตอนนั้นพี่อยู่ปีสามถ้าถ้าพูดถึงก็ปีสามแหละ
พี่แพ็คก็ ค่ะ
ปีสามเรายังกะโหลกกะลา
อืม เล่นอะไรกันคะปีสาม
เล่นยางค่ะใช่ไหม
โดดยางกี่กล่องแก้ว
ปีสามเหมือนปสามยังไงไม่รู้นะคะ
<laughs> เอ้ยไม่ใช่แล้ว
อ่าแล้วอะไรที่ชักนำให้พี่แพ็คเนี่ยเข้ามาลงทุนทั้งที่เพิ่งอยู่ปีสามเอง
อืม
อืมอะไรที่ชักนำหมอ
อืม
บางทีที่บ้านเนี่ยต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยเป็นคน
ค่ะ
ค่ะ
ปลูกฝังให้แบบรู้จักอดออมเงินรู้จักแบบรู้จักลงทุนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าคนที่ชักชวนมาด้านการลงทุนในหุ้นจริงๆเนี่ยเป็นพี่สาวครับ
อืม
พี่สาว
อืม
ใช่พี่สาวเป็นคนแนะนำเลยว่าเออเนี่ยหุ้นเนี่ยน่าสนใจนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
เราฟังแล้วก็เก็บไปคิดเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ดูน่าสนใจดีนะ
อืม
เราก็เลยศึกษาแต่พอศึกษาจริงๆแล้วเอ้ยมันน่าสนใจแล้วก็เกิดเป็นความหลงใหลขึ้นมาเลยอ่ะ
อืม ค่ะ
อ๋อค่ะ
หลงไหลเลยนะคะแล้วตอนนี้พี่แพ็คทำงานอะไรอยู่คะ
ใช่ ทำงานนะครับก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นนักลงทุนแบบเต็มตัวด้วยแล้วก็ช่วยที่บ้านด้วยพอดีที่บ้านมีธุรกิจส่วนตัวครับ
ค่ะ อืม อ๋อฮะ full time เลยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ใช่ครับแต่ก็ไม่ได้แบบเฮ้ย full time มากแบบทั้งชีวิตนี้เพื่อการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ
<laughs> อ๋อค่ะแล้วพี่แพ็คลงทุนนี่ระยะสั้นระยะยาวแค่ไหนเหรอคะ
พอดีพี่เนี่ยมีสองพอร์ตนะครับพอร์ตหนึ่งเป็นการลงทุนระยะยาวแล้วก็อีกพอร์ตหนึ่งเนี่ยเอาไว้เล่นสั้นเล่นรอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ไว้ตามเทคนิคอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมพี่แพ็คได้จบด้านการเงินมาหรือเปล่าคะ
ไม่ได้จบด้านการเงินนะครับจบวิศวะที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
ค่ะ
เอาเราไม่จบมาทำวิศวะเหรอคะ
ก็ที่จริงสายด้านสายงานด้านวิศวะก็เป็นเรื่องที่ดีนะแต่ว่าเออเนี่ยที่บ้านมีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อืยากจะไปช่วยที่บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ ม อืมแล้วก็ลงทุนแบบ full time ด้วย
ใช่ลงทุนแบบ full time ด้วย
การลงทุนในตลาดหุ้นตลาดทุนตรงเนี้ยพี่แพ็คมองว่ามันมั่นคงไหมคะสามารถเลี้ยงดูครอบครัวเราได้เลยไหม
อืมอืม
ก็ ถ้ามีการวางแผนที่ดีอ่ะก็สามารถทำได้นะ
ค่ะ ค่ะ
มีการวางแผนการเงินที่ดีมี money management มีศาสตร์
ค่ะ
เกี่ยวกับการค้นหาหุ้นพื้นฐานมีเทคนิคอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะเหมือนกับนักลงทุนชื่อดังหลายๆคนนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะนักลงทุนชื่อดังพูดมาถึงตรงนี้อยากรู้แล้วค่ะ ว่ามีนักลงทุนคนไหนอยู่ในใจพี่แพ็คบ้าง
อืมไอดอลไอดอลค่ะ
ไอดอลใช่ไหมอะถ้าในเมืองไทยอย่างเงี้ยก็คงเป็นดรนิเวศน์อะครับ
ค่ะ อ๋
สาเหตุที่เริ่มชอบนี้
อ๋อฮะ
ออ่า
รู้สึกว่า อย่างปันผลปีปีหนึ่งอย่างเงี้ยเขาสามารถอยู่ได้เลยนะ
ค่ะ
คือเขาสามารถอยู่ได้โดยที่เขาไม่ต้องทำงานแค่แบบเอาปันผลมาเลี้ยงชีวิตกับเลี้ยงครอบครัวอย่างเงี้ย
อืม
อืมค่ะ
อืม
คือสักวันพี่ก็อยากจะเป็นแบบเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ปันผลมาเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้า
อืม อืม
อ๋อ
พูดถึงไอดอลที่แบบชื่นชอบมากๆจริงๆอะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คงเป็นปีเตอร์ลิน
ปีเตอร์ลินส์
ปีเตอร์ลิน
ใช่
รู้จักไหม
รู้จักปีเตอร์แพนค่ะ
โอ้
ก็เป็นนักลงทุนที่ชื่นชอบ
<laughs> โอเคไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละค่ะ
ไม่ใช่นะคะ แล้วความมุ่งมั่นของพี่แพ็คเนี่ยคือต้องทำอะไรมาก่อนบ้างคะถึงว่าถึงจะกล้าเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นได้เนี่ย
โอ้ต้องศึกษาครับศึกษาเยอะมากศึกษาแบบ ทั้งวันทั้งคืนนะครับ
ของวันทั้งคืนเลย
คือใช่คือความชอบมันจะไปของมันเองอะครับ
ค่ะ
มันจะแบบมีคำถามใหม่ๆขึ้นมาเสมอเอ๊ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เราก็จะแบบ
อืม
เกิดการค้นคว้าเองโดยที่ไม่ต้องให้มีใครมาสั่งอะครับมันไม่เหมือนตอนเรียนหนังสือใช่ไหมเรียนหนังสืออาจารย์จะ
อ่า จริงค่ะ
<laughs>
แบบเอ้ยเธอไปทำการบ้านข้อนี้มาหน้านี้หน้านี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่
เอ อ
อืม
ว่าพอเราชอบเนี่ยเราก็รู้สึกว่า ความรู้มันไม่สิ้นสุดอะ
อ
อ๋
เราจะต้องแบบ
ืม
อ
หาหาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยครับ
โห
ศึกษา
ค่ะ
ประเด็นเหมือนอยู่ที่ passion
ความรู้
อ่า
เคยได้ยินไหม
เคยค่ะ passion ได้ยินบ่อย้
โอ พี่แพงนี่สุดยอดเลยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คิดว่า พักเบรกกันก่อนดีกว่าละค่ะ
ค่ะยังมีคำถามอีกเป็นล้านข้อเดี๋ยวจะมาถามพี่แพ็คในช่วงหน้า
ค่ะสักครู่นะคะ
นะคะ
กลับมาคุยกันต่อนะคะ กับพี่แพ็คค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้ช่วงนี้เราอยากจะรู้แล้วล่ะค่ะพี่แพ็คว่าพี่แพ็คจะเลือกหุ้นลงทุนเลือกหุ้นหนึ่งตัวเนี่ยพี่แพ็คเลือกยังไงคะ
เลือกหุ้นยังไง
คือส่วนตัวพี่อ่ะ
ค่ะ
พี่ก็มีพอร์ตการลงทุนสองพอร์ตพอร์ตหนึ่งเล่นสั้นอีกพอร์ต
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งเนี่ยเป็นการลงทุนระยะยาว
ค่ะ
ถ้าพอร์ตเล่นสั้นเนี่ยพี่ก็เล่นตามเทคนิคเลย อืม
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 แต่ว่าคือพี่ก็ศึกษามามาหลาย พี่ซึ่งพี่เป็นคนชอบอ่านไงพี่ก็ศึกษาจากตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็มาเรียบเรียงเป็นของตัวเองไงว่าเฮ้ย
ค่ะ
เราจะเข้าตรงนี้นะออกตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับคือมีกฎเกณฑ์ในการเข้าออกของตัวเองไงแล้วก็ถ้าเป็นพอร์ตการลงทุนระยะยาวเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านหน่อย
ค่ะ
ยัง
<laughs>
ใช่
ไงคะ
คือ ส่วนตัวพี่อ่ะพี่เป็นคนชอบดูเปอร์เซ็นต์ free float มาก
ค่ะค่ะ
เป็นหลักเลยในการเลือกหุ้นนะครับ
ทำไมคะ
คือพี่ชอบ เอ่อหุ้นที่แบบมี free float น้อยๆอะครับพอ
ค่ะ
ค่ะ
หุ้นมี free float น้อยๆเนี่ย
อ่ะ
อืม
มันแปลว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยผู้ถือหุ้นรายใหญ่ เก็บหุ้นตัวเองเยอะแล้วก็หุ้นที่มาหมุนเวียนในตลาดเนี่ยมันน้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
พอ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่เนี่ยเก็บหุ้นนึงเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะมีความจริงใจกับบริษัทตัวเองเวลาเขาจะไปเทคโอเวอร์บริษัทเขาจะมีการเปลี่ยนโครงสร้างตรงนู้นมีการเปลี่ยนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคำนึงถึงผู้ถือหุ้นซึ่งตัวเขาเนี่ยเป็นคนหลักเลยที่จะมีผลได้ผลเสียเป็นคนแรกไง
อืม ค่ะ อืม
ถ้าเกิดสมมติว่าเขาถือหุ้นตัวเองน้อยๆหรือว่า ซี อี โอ ที่ไม่ถือหุ้นตัวเองเลย
ค่ะ
เขาก็จะพิจารณาถึงผลประโยชน์ของตัวเองเป็นคนแรกไงเอ้ยอย่างนี้ฉันขึ้นเงินเดือนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้แบบผลประกอบการออกมาไม่ดีราคาหุ้นก็จะไม่ขึ้นนะครับ
อ๋อเพราะพี่แพ็คมองว่าผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็ต้องการให้ตัวเองเนี่ยได้ผลประโยชน์สูงสุดจริงไหมเขาก็ต้องทำให้บริษัทดี
อืม
ใช่ถูกต้อง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือมอง free float น้อย
ใช่แต่ว่ามันก็มีข้อเสียนะ
อืม
ค่ะ
คือบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ชอบเลยเพราะว่าเป็นหุ้นที่ไม่มีสภาพคล่อง
ค่ะ
เข้าได้ออกยาก
<laughs>
ค่ะ
ใช่เป็นหุ้นที่เข้าได้ออกยากอย่างบางคนเนี่ยซื้อที ล้านหุ้นแต่ว่า
เออ
อืม
หุ้นตัวเนี้ย free float น้อยซื้อขายกันวันหนึ่งสองแสนสองสองแสนหุ้นสามแสนหุ้นอย่างเงี้ยเอาของไม่หมดไง
ค่ะ
อืมใช่
เออ
อืม
เวลาเขาออกของก็ต้องแบบยอมลดหลั่นราคาลงมาอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ไม่ยอมอะครับทำให้
อ๋อฮะ
อืม
คนเขาไม่ค่อยชอบ ก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคือพี่แพรก็คือมอง free float
ใช่
เป็นหลักเลยนะคะ
ใช่มองเป็นหลักมองเป็นหลักเลย
อ่า ค่ะ
เราว่าเปอร์เซ็นต์ free float ของพี่เนี่ย คือมันก็สามารถยืดหยุ่นได้ไงไม่ใช่แบบ
ค่ะ
อ่าฮะ
strict เลยว่าเอ้ยต้องต่ำกว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์นะถึงจะเข้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบสามารถยืดหยุ่นได้อะครับ
อ๋อ แล้วส่วนมากใช้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ
ส่วนมากเหรอส่วนตัวพี่ชอบเอ่อไม่เกินสามสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ คือ free float น้อยมาก
อ่า ค่ะ
ไม่เกินสามสิบเปอร์เซ็นต์
ๆยืดหยุ่นได้ก็สี่สิบห้าสิบอ่ะโอเคหยวนหยวนแต่ว่า คะแนนในใจมันก็จะแบบลดหลั่นลงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อืมคือแล้วแล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนใช่ไหมคะว่าจะเอ่อให้ free float สักกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้
ใช่ต้องแล้วแต่ครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าพอดู free float แล้วใช่ไหมก็ต้องไปดูรายชื่อผู้ถือหุ้นใหญ่ด้วยว่าผู้ถือหุ้นใหญ่นี่เป็นใคร
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่แบบ free float น้อยก็จริงแต่ว่า แต่ละคนนี่ถือกันหนึ่งเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่มีน้ำหนักใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดอยู่ดีมีคนหนึ่งถือหุ้นมา
<laughs> ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยโอ้สวยเลยอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ต้องถือเยอะเลยนะคะ
ใช่ต้องถือเยอะอะครับ
ต้องศึกษาผู้ถือหุ้นรายใหญ่
ใช่ต้องศึกษาผู้ถือหุ้นรายใหญ่ด้วย
ต้องสืบประวัติเลยไหมคะ
ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีคือ
ว้าว
การเลือกหุ้นลงทุนอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะต้องทำการบ้านหนักมากคือนอกจากดูงบการเงินแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปสืบด้วยว่าผู้บริหารของบริษัทเนี่ยเขามีวิสัยทัศน์ยังไง
ค่ะ อืม
อืมเขาแบบจะทำยังไงอะไรต่อไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ต้องไปอ่านตามย้อนหลังมาแล้วก็อ่านข่าวของบริษัทนั้นด้วยว่าบริษัทนั้นมีการเคลื่อนไหวยังไงบ้างมีการเพิ่มทุนที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
คือพี่แพ็คก็ดูทั้งข่าวดูทั้งอ่า
แปล ค่ะ
free float ประกอบกันด้วย
ค่ะ
แล้วเครื่องมืออื่นมีไหมคะ
เครื่องมืออื่นเนาะเอ่อหลังจาก คืออันเนี้ยเป็นอันดับสองไงอันดับแรกอ่ะคือพี่จะดูกราฟเทคนิคก่อนว่าราคามันขึ้นมาจากไหนดูแบบคร่าวๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ว่าราคาเนี่ยขึ้นที่เท่าไหร่ในช่วงประมาณ สามสี่ ปีก่อนอะ
สามสี่ปีนะคะ
อืม
ใช่สามสี่ปีก่อนว่าราคาหุ้นมันขึ้นมาจากตรงไหนลงมาจากตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย อืมพี่จะไม่เลือกหุ้นที่แบบมันระเบิดไปแล้วอะ ถ้ามันระเบิดไปแล้วพี่ก็ไม่ตามเลยพี่ก็เลิก
ค่ะ
อืม
อ๋อฮะ
game over จบ แต่ถ้ามันผ่านพี่ก็ดู free float ถ้า free float ผ่านคราวนี้พี่ก็ต้องดูพื้นฐานเลยว่าพื้นฐานของบริษัทเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
อาร์ โอ เอ อาร์ อี พี อี พี บี วี อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่าถ้าพี่พอใจแล้วแบบดูอย่างคร่าวๆนะดูสินทรัพย์ดูหนี้สินอะไรอย่างเงี้ยถ้า
อืม
ค่ะ
ผ่านพี่ก็ไปโหลดรายงานประจำปีมาดูเลย
ค่ะ
ค่ะ
ว่ารายงานประจำปีเนี้มันเป็นยังไงบ้าง
แล้วอยากรู้ว่า Free float ที่พี่แพ็คให้ความสำคัญเนี่ยเคยเกเรกับพี่แพ็คไหมคะ
เกเรนี่คือยังไงอะครับ
คืออ่าดูอ่าอันดับแรกดูกราฟดู free float เสร็จแล้วรู้สึกว่าอ่าพี่แพ็คตัดสินใจแล้วว่าจะลงทุนกับหุ้นตัวนี้ ทีนี้ถือไปถือไปยาวไปยาวมาปรากฏว่า ติดดอย
เออราคาหุ้นไหลลงเรื่อยๆ
เป็นไง
มันมันมันก็ต้องเจออยู่แล้วอ่ะคือในสิบตัวเราอาจจะประสบความสำเร็จสักหกตัวอีกสี่ตัวพลาดไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
อืม
แต่ว่า คือมันมันก็ไม่ได้แบบเข้าแล้วเข้าได้ทุกรายนะมันก็ต้องมีเสียบ้างแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราพลาดใช่ไหมโอกาสที่เราจะขาดทุนได้เนี่ยก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เวลาเราได้อะเราได้กันสี่ร้อยห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ค่ะ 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 อืม
ได้สี่ห้าเด้งเลยอะซึ่งแบบ เรามีโอกาสชนะไง อืม
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องผ่านการทำการบ้านมาอย่างดีอะครับถามว่าพี่
ค่ะ
ค่ะ
เคยเจอไหมก็เคยเจอนะเหตุการณ์ที่แบบเฮ้ยพี่ฝนน้อยๆงบสวยพูดถึงหุ้นดี
ค่ะ <laughs>
พอไปซื้อซื้อซื้ออ้าวหุ้นตกติดดอย
ติดดอย
อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ต้องแบบ นะ
คัดล้อออกมาเลยไหมคะ
มันต้องดูเป็นเป็นเรื่องๆไปอะครับ
อืม
อืม
อืม ตอนนี้เริ่มจากดูกราฟหุ้นก่อน
ใช่เริ่มดูจากกราฟหุ้นก่อน
ดูกราฟเสร็จแล้วมาเจาะเจาะ free float
free float
มาดู free float พอดู free float ปุ๊บ สแกนเข้าไปในบริษัทเลย ดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่
ใช่
ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ต่อไปมีข่าวมาดูบทวิเคราะห์โบรกเกอร์บ้างไหมคะ
อืม
เออดูครับดูบทดูบทวิเคราะห์ด้วย
ค่ะ
ใช่แต่ว่าต้องเข้าใจนะว่าหุ้นที่พี่เลือกอะมันเป็นหุ้นที่แบบนิ่งมานานแล้ว
อ๋อ
อืม
แล้วก็เป็นหุ้นที่แบบยังนิ่งๆดังนั้นไม่ค่อยมีใครสนใจไงดังนั้นบทวิเคราะห์จะมีบทวิเคราะห์ออกมาเนี่ยมันยากอาจจะมีสัก
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ประมาณสองสามคนที่ตามบริษัทนี้อยู่อะไรเงี้ยก็
ค่ะ
สามารถหาอ่านบทวิเคราะห์ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
อืมแต่มันหายาก
ค่ะ แต่รู้ไหมว่าบทวิเคราะห์เนี่ยมันซับซ้อนมาก ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวติดตามในเบรกต่อไปดีกว่าค่ะ
ค่ะมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว
อืม
จากเบรกที่แล้วพี่แพ็คนะคะได้พูดว่าพี่แพ็คได้ดูบทวิเคราะห์ในการประกอบในการตัดสินใจ
อืม
ทีนี้อยากทราบค่ะว่าพี่แพ็คดูบทวิเคราะห์ยังไงดูอะไรบ้างคะ
<laughs> ดูบทวิเคราะห์เหรอ
<laughs>
คนส่วนก็ดูเหมือนกับคนส่วนใหญ่ใช่ไหมคือดูซื้อถือหรือขาย
ค่ะ
ดู target price แล้วก็ดู
ค่ะ
overview แค่นั้นเองพี่ก็ดูดูอย่างนั้นเหมือนกันนะ
ค่ะ
อืมใช่แต่ว่าคือดู overview อย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ด้านล่างก็จะแบบมีรายละเอียดใช่ไหมเกี่ยวกับงบการเงิน
อืม
การประมาณการในไตรมาสหน้าในปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแบบมันจะ มันจะละเอียดเกินไปอ่ะจนแบบ
เออ
คนไม่ได้เรียน ด้านการเงินด้านบัญชีมาสูงๆเงี้ยอ่ะแล้วมันไม่เข้าใจไง
ค่ะ
ดังนั้นเราเขาเข้าใจในรูปแบบของเราดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรให้มันง่าย
อืม
อ๋อ
ที่สุดอ่ะใช่ใช่
แล้วถ้าอย่างนั้นพี่แพ็คต้องอ่านหลายโบรกเกอร์เลยไหมคะ
ก็ถ้ามีบทถ้ามีหลายโบรกเกอร์สนใจเนี่ยก็อ่านนะอ่านแล้วก็มีการมาเปรียบเทียบกันด้วยว่าเอ้ย
ค่ะ
target price ของโบรกเกอร์นี้ให้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย target price ของโบรกเกอร์นี้ให้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ๋อ
ก็มาเปรียบเทียบกันด้วย
ค่ะเปรียบเทียบด้วยแล้วถ้าหลายๆบทวิเคราะห์เนี่ยไม่ตรงกับใจเรา พี่แพ็คจะตัดสินใจยังไงคะ
กำลังใจไงหรอก็ถ้าเกิดสมมติว่าเราทำการบ้านมาดีแล้ว เราเชื่อมั่นในหุ้นที่เราเลือกแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ก็ต้องเชื่อมั่นหุ้นต่อไป
ค่ะ อืม
อืม ต้องใจเด็ด
ใช่เราต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ
<laughs> ใจเด็ดมากๆ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ ช่วงท้ายของรายการแล้วล่ะค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่แพ็คมากๆที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเรานะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เช่นเดิมนะคะ ช่วงท้ายของรายการ วันนี้เราจะมีพี่
ยังไม่จบ มีคนดังค่ะ
คนดังใครคะ
พี่ป้อมอัศนีวสันต์ค่ะ
พี่ป้อมปิยพันธ์วงศ์ยราค่ะ
อ๋อค่ะ
พี่ป้อมจะมาให้ความรู้เรื่อง
ขอโทษ
Free Float
ค่ะ
ติดตามช่วงท้ายของรายการสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับคำถามถามว่า free float บอกอะไรนักลงทุนได้บ้างนะครับ เอาอย่างนี้นะฮะ ภาพสองภาพนะฮะกลุ่มหุ้นตรงนี้กลุ่มของผู้บริหารนะครับ หุ้นอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า free float นะครับ มันมีความต่างกันยังไงนะฮะสมมุติบริษัทหนึ่งเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับจะอยู่ในมือของผู้บริหารนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนเข้านะฮะพอเข้ามาแล้วมีการกระจายหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะตรงนั้นนะฮะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็น free float นะครับ เอ่อ ถ้า free float ห้าสิบ ห้าสิบหมายถึงอะไรหมายถึงว่าหุ้นอยู่ในมือของผู้บริหารหรือว่ารายใหญ่เนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ในมือรายย่อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ free float สามสิบเปอร์เซ็นต์หมายถึงอยู่ในมือรายย่อย สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สัดส่วนตรงนี้จะเปลี่ยนแปลงได้ไหมนะครับ เปลี่ยนแปลงได้นะฮะเพียงแต่ว่าถ้าเป็นรายย่อยด้วยกันเองเนี่ยซื้อขายก็ไม่จำเป็นต้องรายงานต่อตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลตนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของผู้บริหารหรือว่ารายใหญ่เนี่ยนะครับทุกครั้งที่จะทำการโทษทีทุกทุกครั้งที่ซื้อขายหุ้นเนี่ยนะฮะจะต้องมีรายงานนะฮะไปสู่กลตนะครับซึ่งหมายถึงอะไรหมายถึงว่าสิ้นวันเนี่ยนะฮะ ก็จะมีรายงานออกมาของแต่ละวันนะครับนะฮะ วิธีการดูหุ้นแล้วก็ free float เนี่ยมันใช้งานได้ยังไงนะครับ หลายคนให้ข้อสังเกตว่าหุ้นที่มี free float ต่ำๆเนี่ยนะฮะมีโอกาสสูงนะฮะที่ถ้ามีคนเห็นพร้อมๆกันว่าหุ้นตัวนั้นดีเนี่ยนะครับโอกาสที่หุ้นมันจะขึ้นเร็วและแรงเนี่ยเป็นไปได้สูงกว่าหุ้นที่ free float สูงๆนะฮะ เพราะอะไรนะฮะเขามองว่าหุ้นที่ free float สูงๆเนี่ยนะฮะเอ่อจะอยู่ในมือของรายย่อยเยอะนะฮะพอจะนึกภาพออกใช่ไหมฮะการที่หุ้นอยู่ในมือรายย่อยเยอะเนี่ยโอกาสที่เวลาที่หุ้นมันขึ้นมาถึงราคาหนึ่งเนี่ยเนื่องจากว่าเขาเรียกกลยุทธ์ของรายย่อยเนี่ยค่อนข้างจะทำกำไรในระยะสั้นกว่าผู้บริหารนะครับ เอ่อเราจะไม่ค่อยเห็นมากนักที่ผู้บริหารหุ้นเนี่ย ซื้อหุ้นในราคาหนึ่งแล้วก็ไปทำกำไรนะฮะในราคาในช่วงสั้นๆนะครับแต่ถ้าเป็นรายย่อยนะฮะเราขายทุกราคานะฮะที่ได้กำไรนะฮะอันนี้เป็นเป็นข้อสังเกตนะฮะ หุ้นตัวไหนบ้างที่ จะใช้วิธีการดู free float นะฮะในการลงทุนได้บ้างนะครับอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะฮะลองไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับความเห็นส่วนตัวผมเนี่ย ดีนะฮะในการที่เราใช้ข้อสังเกตในเรื่องของ free float เนี่ยมาประกอบการลงทุนหุ้นนะครับเพราะว่า นอกจากการดูพื้นฐานหุ้น Fundamental หรือว่าการดูเทคนิคแล้วเนี่ยมันยังมีจุดสังเกตอื่นๆอย่างเช่น free float เนี่ยนะฮะมาเป็นส่วนประกอบในการลงทุนได้นะครับสมมุติว่านะฮะ ผมไปเจอหุ้นตัวหนึ่งที่ สัดส่วนทางการเงินดีนะฮะอย่างเช่นราคาต่อกำไรก็คือ พี อี เนี่ยต่ำๆนะฮะ ประกอบด้วยในเรื่องของราคาเทียบกับ book value แล้วต่ำนะก็คือ พี บี วี ต่ำเนี่ยแล้วผมมาเจอนะฮะหุ้นที่ free float ตัวนั้นเนี่ยนะฮะ ยังต่ำอีกนะฮะหมายถึงอะไรหมายถึงว่า วันที่เราเห็นเนี่ย นักลงทุนส่วนใหญ่ของตลาดอาจจะยังมองไม่เห็นนะครับแต่เมื่อเราเห็นแล้วเนี่ยเรา ลองเข้าไปสะสมดูนะครับโอกาสที่นะเราจะเป็นคนเห็นคนแรกๆเนี่ยนะครับเป็นไปได้สูงแล้วหมายถึงอะไรหมายถึงว่าถ้าคนอื่นเห็นหุ้นตัวเนี้ยนะฮะพร้อมๆกันเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าสภาพคล่องมันต่ำนะฮะ free float มันต่ำเนี่ยลองคิดดูนะฮะเวลาที่มันจะขึ้นด้วย เร็วๆแล้วใช้เวลาสั้นๆเนี่ยเป็นไปได้สูงนะอันนี้เป็นข้อสังเกตส่วนตัวนะฮะลองไปพิจารณาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลายๆทีนะฮะถ้าคุยถึงเรื่อง free float เนี่ยนะฮะเคยได้ยินไหมฮะคนบอกว่า ถ้าหุ้น free float สูงนะฮะหุ้นตัวมันจะหนักนะฮะหมายถึงว่าถ้าจะมีการขึ้นของราคามันจะต้องใช้เวลานานๆหรือใช้ volume มากนะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตที่จริงๆและในตลาดเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ไม่ใช่หมายความว่าถ้าหุ้น free float สูงๆแล้วนะฮะหุ้นมันจะขึ้นไม่ได้อันนี้คนละเรื่องนะฮะเพียงแต่ว่ามันขึ้นได้เหมือนกันเพียงแต่ถ้ามันขึ้นเนี่ยมันต้องใช้ volume มหาศาลนะครับเนื่องจากว่าสภาพคล่องมันสูงนะครับแล้วถามว่าแล้วจุดเสียของหุ้น free float ต่ำๆคืออะไรนะฮะคือมันไม่ใช่มีข้อดีอย่างเดียวนะข้อเสียของมันก็คือ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เวลานานพอสมควรคือเนื่องจากว่ายังไม่มีคนเห็นหุ้นหุ้นตัวนั้นนะฮะเราสภาพคล่องมันต่ำเนี่ย เราอาจจะต้องซื้อแล้วก็ต้องใช้เวลาในการรอคอยนะฮะแต่ส่วนหนึ่งก็คืออีกอีกด้านหนึ่งนะฮะในตอนขายเนี่ย เป็นไปได้เหมือนกันว่าถ้าราคามันขึ้นมาแล้วเนื่องจากว่าผู้บริหารเองก็ไม่ได้มองว่าจะเข้ามาซื้อหรือขายหุ้นนะครับ โอกาสที่จะขายเนี่ยถ้ายังไม่มีคนสนใจซื้อบางทีมันก็ ขายไม่ได้เหมือนกันนะฮะสภาพคล่องต่ำนะครับแต่ถ้าเป็นหุ้นที่ปันผลนะฮะลองคิดดูนะฮะถ้าเป็นหุ้นที่ปันผลเนี่ยเเราไม่สนใจว่าจะมีคนมาซื้อเราไหมนะฮะ เราถือในราคาที่ต่ำแล้วปันผลดีๆเนี่ย หุ้นพวกนี้น่าสนใจนะครับ นะ free float นะฮะมีความสำคัญต่อการลงทุนลองศึกษาดูนะฮะอาจจะเป็นเทคนิคอันหนึ่งที่นะฮะเพื่อนๆสามารถใช้ในการเป็นส่วนประกอบในการลงทุนได้นะครับ